รถมา มาครบทุกคนครับโตเกียวมิวสิกแต่ว่าน้องคอปเตอร์ไม่ได้มานะครับ ไปเด้อบักหมามึงมาแบกกูเด้อ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังครับตอนนี้คือ บ้านเลขที่559นะครับจะเป็นบ้านสองหลังนี้พรุ่งนี้เด็กจะเดินทางมาถึงประมาณบ่าย 2บ่าย 3แล้วก็เข้าไปในบ้านหลังนี้ จะผ่านบททดสอบอะไรบ้าง ใครจะ เอาตัวรอดได้ เพราะว่ามันจะมีแต่ความกดดันมีแต่ความ ใจ ถ้าใจไม่ถึงใครใจไม่แกร่งก็สู้กับเพื่อนไม่ได้ ก็สู้กับหมู่อะไรเพราะว่านี่คือบ้านแห่งการทดสอบอะไรบ้าง ย่านอยู่ประมาณย่านอยู่หันเหลียวย่านมันกัดเนาะ ข่อยก็เลี้ยงหมาอยู่เด้แต่ว่าข่อยก็ย่านหมาอยู่มันเป็นหมาข่อย ไม่ใช่หมาผม ผมก็ยาวแต่ว่าจะทำเป็นลากไซข้างหลังไง แล้ว เรื่องนี้จะตอน EP นี้จะเกิดขึ้นใน EP 16 EP 16นี่คือจะหมายถึงว่าใครที่เข้ากลุ่ม EP 16เนี่ยคือได้ดู The Home ด้วย The Home ซีซั่นนี้แบบ จุกๆเพราะว่าใครเข้ารอบ EP 16นี่คือสิได้เบิ้งมือนี่แล้วก็สิเบิ้งฮอดย่าวฮอดวันเกิดวันที่12เลยคือ EP 16เปิดแล้ววันนี้ เปิดให้เขากุ้มมือนี่เดี๋ยวนี้แล้วครับพี่น้อง หมายถึงหยังเลยให้เบิ้งเด้อบาลานี่มีหยังแน่ล่ะเด็กน้อยแต่ละคนนอนของใดแน่ที่จัดเจียงยังไงแน่ครับพี่น้องเดี๋ยวให้ดูก่อนแป๊บนึงครับนี่อันนี้รถบัสมาจอดดูล่าลาวไว้ละ สองหลังนี้เด้อหลังหนึ่งหลังสองเนี่ย จะเป็น ที่พักที่เด็กเด็กน้อยทุกคนจะต้องมาพักพรุ่งนี้The Home Tokyo Music Special Tokyo Music Special The Home อะไรเบางงงพูดงงงไม่เข้าใจคืออะไรจะเกิดขึ้น มันไม่อย่างให้พี่น้องได้หูตอนนี้เพราะว่ามันต้องไปเบิ่งในกลุ่มเพราะว่าเด็กน้อยต้องผ่านการทดสอบเพราะว่าไผละสิหายก่อนหมู่ไผละสิห้องก่อนหมู่ไผละสิ สีแง่แก่ก่อนหมู่ใช่ไหมเบน
ครับผม
น่ากลัวไหม
มาตะย่างครับ
ใคร
เลี้ยงนี่
อันนี้คือให้ดูบรรยากาศก่อน ไปรถสาบอไปอีกทีนึงไหม
นี่ใส่ครับ
เอ๊ะนี่กระเป๋าอันยูดูเขานี่บอติแช่ลืม
ไอ้น่าเปิดรถเนี่ย
เปิดรถแน่อันนี้บ้านหลังแรกบ้านหลังแรก บ้านหลังแรก มูเจ้าว่าโตเกียวมิวสิกอันไปเขาใหญ่แล้วว่ามวนครั้งแล้วเนี่ยอันนี้คือไม่ได้เน้นมวนนะ เน้นความแข็งแกร่งเน้นใจอ่ะเน้นหัวใจที่แบบมีความแข็งแกร่งพร้อมที่จะ มาต่อสู้สู้รบปรบมือกับทุกฝ่าย
ครับผม
เว่าให้รุ่นเนี่ยนี่ แต่ว่ารุ่นเราก็ต้องเกิดขึ้นจริงนะพี่น้องว่ารุ่นเราไปที่แดนเด้ บรรยากาศอันนี้ทางเข้าไปเพื่อเปิดหลังซองอะไรไปเปิดบ่
ไม่ยังครับ
ยางเชื่อมรถเนาะ ยางเชื่อมรถพี่น้องเราจะไพ่เบิ้ง แป๊บหนึ่งนะฮะฉันไล่เพจใดนี่ตัวเกี่ยวตี พรุ่งนี้ก็ต้องกดดันกันแล้วสิ โตเกียวมิวสิกอะคาเดมี่หนักกว่าอะคาเดมี่จ้า ใครผ่านตรงนี้ได้ไปก็คือจบใครผ่านตรงนี้ได้ก็คือผ่าน นะครับเพราะว่าผ่านตรงนี้ได้คือทำอาชีพอื่นได้เลย ใครอยากรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมซื้อบัตรจองตั๋วโตเกียวมิวสิกแล้วใครที่ซื้อรอบนี้คือวันเกิดผมอ่ะไม่ต้องซื้ออีกเพราะวันเกิดผมอ่ะโอ้ยงานโชว์งานแสดงเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายหมด ไป อาเบนนำเสนอยางไป บอกให้ยางเองหรอก จะบอกไปน้ำร้านนี้อันนี้หลังแรก ที่เราจะพาไปดูนะครับแทนแทน
ดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ
Welcome to อะไร
The Home
The Home
ตามช่อง
อันนี้เรามาดูสถานที่ก่อนนะแม่เนาะ
ที่ค่ะ ปังมาก
พรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นหรอพี่มาเดียว
พรุ่งนี้
ว้าวเอายัง
ไม่เดี๋ยวว่าสิพรุ่งนี้ก็จะเป็นแบบ
บอก ใบอยู่แต่ว่ามันมาถึงหูแล้วอย่างนี้เกิดขึ้นเพราะว่าเขาจะเอาความจริง
ก็เข้าไปเลยว่ารู้ว่ามันจะเกิดอย่างขึ้นเพราะว่าดูหน้างานเป็นหลัก
เรียลลิตี้
ใช่
อาจจะแบบว่า อุ้ยไม่พูดนะพูดแล้วจะร้องไห้เลย เห็นไหมแม่ร้องไห้ไปรอแล้วนี่ แม่เห็นสคริปต์แม่ร้องไห้ไปรอเลย อ่ะแม่เร็ว เอาไปทั่วระบัดนี้
พี่จูก็พ่อด้วยครับบอกเจะของบ้านแน่
อุ้ยไทยไหม
เจ คือบอกเลยว่าใครที่ยังไม่เข้ากลุ่ม
มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์มีทั้งเศร้า
มีทั้ง happy
ใช่
และปี้ไหม
ไม่ปีห้ามปี
ไม่ปีห้ามปี้นะพรุ่งนี้นะ
โอ้ย
ก็เลยติดหาย
อันไป เดี๋ยวเราห้องไปทางไหนอีกไป present สิพี่เดียวพรุ่งนี้น่ะ อย่าโหดร้ายมากนะเพราะว่าเดี๋ยวน้องจะร้องไห้กลับบ้าน
คือต้องเป็นฉันมันเอง
เอา
ฉันน่ะขายความสุขตลอดเวลา
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อว่าคุณรักจริงหากคุณรักจริงอย่างก่อน เพ่งมาเลยก่อน
ตามเข้าเลยค่ะ
วู้ แงมแงมออก <laughs> ใครซื้อบัตรรอบนี้ EP 16วันเกิดบอสบิ๊กไม่ต้องซื้ออีกเด้อ คอนเสิร์ตวันเกิดบอสบิ๊กน่ะไม่ต้องซื้ออีกซื้อวันนี้เราไม่ต้องซื้ออีกเด้อ
แถมแถม
แถมอันนี้คือเป็นรอบแถมจ้า
อันนี้ก็คือห้องนอน
ว้า ว ว้าว
นอนก็จะต้องแบ่งนอน
แฮ่เอาไปถึงเวลาไห้คนละเรื่อง ป้าของน้ำคือหรูแท้
จัดเต็มมาก
สรุปบอกข้างล่างกัน
มันรู้หึม
นี่แบบมันเจ้าของนอนเนี่ยทั้งหมดแบบประมาณ
ประมาณ
7-8 ห้องเกือบ10
อยู่ นอนได้40 คนอ่ะหลังเนี้ยสองมันมีสองหลังนี่
ใช่หลังละเกือบ หลังละ5 4-5 ห้อง
ปิดเลยเนาะของไหนเขาขอได้ว่าปิดแล้ว
ปิดไฟเนี่ย
เราปิดไฟนะปิดไฟ
เบน
นี่อีกห้องหนึ่ง
ให้เบนเป็นแผนกปิดไฟเด้อ จำไว้ ฮึบ
อันนี้ก็เป็นอีกห้องนึงค่ะแบบเห็นอยู่
ว้าวแฮ่เอา
เอาล่ะอันนั้นก็เป็นเฮี้ยหน่อยด้วยนะ อันนั้นก็นอนได้ห้องหนึ่ง
เด็กๆเดินทางมาถึงมาไหนคะแม่
พรุ่งนี้ค่ะที่ประมาณบ่ายสองบ่ายสามเดือนก็จะมาถึงแล้วถ้าไม่เลท
เอา ถ้าไม่เลทเนาะอุ้ยเตียงน่ารักจัง The Home เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เขาเตรียมไว้หมดเลยนะขนาดหมอนยังเป็น The Home เลย
ทางท่านกี่บาทครับผม
อุ้ยสั่งวิลล่าเขาทำให้สุดๆนี่นอนได้สองคน
โดยเฉพาะ
ทุกอย่างมันจะเกิดเพราะใจใจใจและก็ใจใจใจอะไรเนาะใจใจใจเนาะ
เอาใจมารัวๆรอบนี้
ไม่ต้องเอาอะไรมาเอาแต่ใจมากับสติ
ถูก แมนกำลังแรงกายสิว่าต้องออกมากันเลยเอาแต่ใจมารัวๆ
เอามาแน่มันจะเบิดเตือน
ถ้าของแม่หมดนอนไปสองคนเลย
เอามาแน่จะเบิดเตือน
เออแกนอนของน้ำคนหนึ่งไงบอกพ่อกับนอนในของน้ำ
ได้นะ
อู้ไปเลยไป
ไปเลยอีสาน
ชั้นสาม
โอ้ยเนี่ยเมืองยังเลย
ฉายไปอันนี้ฉายรอบที่สองเนี่ย
เพื่อกัน
พี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วเด้อโตเกียวมิวสิก Special รอบนี้มาในรูปแบบ The Home The Home แห่งความกดดันแห่งความสนุกแห่งความ เราจะเอาความจริงมาพูดกันเนาะแค่นั้นแหละจบ
เราไม่เฟกนะ
ใช่เรียลลิตี้โชว์แหละกล้องจะมีทุกจุดในบ้าน
ไม่อยู่ประซุ่มไง
ว้าวอันนี้ อีกหนึ่งห้องนอนเด็กๆคนไหนจะนอนห้องไหนก็เลือกเอาเลยลูกเด้อ นอนให้ขู่กันนะ
ข้างนอกเป็นยัง
เป็นระเบียงไงเป็นสระว่ายน้ำที่ฟาร์มจระเข้
ตื่นเช้ามาก็ต้องเป็นแบบเต้นแอโรบิก
ใช่ ระเบียงน่าจะงดอยู่เพราะว่ามีแต่พวกเสียเส้น
คือจังมาเรียกรอดอนนี่เนาะ
ใช่ปิดไฟระเบียงอู้ ปิดไฟเลย
จะเป็นอีกห้องหนึ่งค่ะ
ไปมาแล้วไปอันตี
ได้ล่ะ นี่เป็นแล้วเหรอ
เอาบ้านไป
อ๋ออันนี้เป็นระเบียง
ระเบียง ระเบียงใจ
ถูกไหมย่าไม่เคยตายสักทีนะคะ
ย่านี่มาจากแอฟริกานะ privacy มากอยู่ใจกลางกรุงเทพเลยนี่เห็นไหมนี่นี่ขี่ไปนี่ก็เป็นกรุงเทพแล้วนี่ผุ่นเห็นไหมนั่นตึกรามบ้านช่องอันนี้คืออยู่ในกรุงเทพเลยเด้นี่พี่น้อง เห็นบ้านนั่นตึก ผุ่นน่ะตรงไปก็เป็นตึกอัน มันต้องถือตึก
อันนี้ก็ต้องนอนคืนหนึ่งสบายๆเลยนอกนั้นก็จะมีสระว่ายน้ำเล่นกิจกรรมอะไรได้เลย อันนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งของเรา
อุ้ย
เดี๋ยวหลังนี้พาไป
เห็นปะ ยิ่งใหญ่อยู่นะ วิลมเลย
หรือว่าเต็นท์กลาง
อุ้ยเขามีเห็นมอเตอร์ไซค์ไอ้ทุหลังเลยตอนนี้
แมนมันเป็นไฟฟ้ามันบ่
หรอ
แมนเป็นมอเตอร์ไฟฟ้านั่นน่ะ
โอ้ยมีเห็นทุหลังเลยครับ
ถ้าแบบไป ใครที่ยังไม่รีบซื้อบัตรเพราะว่ารอบเนี้ยผมทำขึ้นมาเพื่ออะไร เพราะว่าอยากแถมให้พี่น้องเด็กแล้วก็อยากเอาเด็กน้อยโตเกียวนี่ เอาโตเกียวมาหมุนเข้ากันให้เป็นโตเกียวจริง ๆ ไม่ใช่เป็นโตเกียวแบบโตเกียวซื่อๆโตเกียวมาหมุน เอาใจหมุนเข้าเป็นใจเดียวกันจะหมุนยังไงต้องรอดู เฝ้าตอนนี้เพราะเห็นภาพของพี่น้องเพราะพวกเขาก็เห็นด้วยกัน
ไม่รู้เรื่องอะไรจะเกิด
อะไรจะเกิดขึ้นมันอยู่ที่ในเหตุการณ์สดๆเลยเพราะว่ากล้องมันอยู่ทุกจุด
เซอร์ไพรส์
ใครจะจิกกันใครจะหยุมหัวกันใครจะ บีบคอกันมันจะอยู่ในนี้หมด
บีบคอกันเองบอก
เออ ไปจอบคู่ชิ้นจังดีไหมนะน่ารักพูดคุย ด้วยเรามีความสุขกว่าแสนเอา แต่ว่าคลิปไข่เป็นโปรรู้เรื่องมันบ่นี่ นี่ไงอุ้ยห้องโถงสูงอยู่นะ ไปหลังสองเร็ว
อันนี้เป็นกิจกรรมน่าจะหลักอยู่ตรงนี้
แต่ว่ากล้องอะไรก็ต้องรู้เรื่องอะนะ
ทะลุย
แล้วห้องหักกับแอบอยู่ดิ
ต้องมีกล่องอยู่บ้าง
เป็นห้องเป็นแย่อยู่ หรือว่า ผมเสร็จแล้วพี่อาจจะบรูซมาก่อน เนาะ ฉันบ่ไว้ใจได้กาดิอีหลีฉันอยากมันเป็น3 ทุ่มพอนะ อุ้ยอันนี้สระว่ายน้ำเหรอ
ใช่ครับ
โดดลงตีน้ำจริงหรือเปล่า
หลังนี้ใครอยู่นี่โตเกียวมิวสิกบ้าน AF ก็มา อันนี้ยิ่งกว่า อันนี้หนักกว่า เพราะว่ามันจะไม่เหมือนใคร เพราะเราไม่ค่อยเหมือนใครเท่าไหร่
ก็ทำเหมือนใครบ้างเถอะจริงๆมันจะได้ไม่เหนื่อยมาก
ไม่เหมือน เอานั้นไปไหนนะ
เข้าขึ้นเทิงวันเนาะ
บอไปข้างล่างสักก่อนซะ
ฝั่งนู้น
โอ้
ฝั่งนู้นก็มีห้องครัวห้องโถงมาดูกันไหมมา
ไปดูก่อน
อ๋อ
เอ้ามันคนละห่างหลัง ถ้าคืนมาหมดคือฟังผุนไงมันคนละหมอง เรา
ขึ้นวันนึงมาอะไรพวก
ใช่
โอ้ยแต่ว่าบิน เปิดไฟตรงไหนนะเปิด
โอ้